หลังจากที่เราโกยน่องไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มการใช้ไม้กดจุดนะคะ เราก็จะใช้ในส่วนของการใช้ไม้ขูดนะคะ ร่อง หมุนเปลี่ยน จับไม้จะแบบนี้นะคะ พอเราใช้ไม้เสร็จนะคะ ก็ให้หมุนฝั่งด้านบนนะคะ ให้ดันดันหัวไม้แบบนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งนี้นะคะ หมุน ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะใช้นิ้วนะคะ หมุนไม้หมุนนะคะ ตรงร่องนะคะ นิ้วนะคะ ดันออกไปแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ ข้อข้างล่างนะคะ ติดแล้วข้อข้างบนนะคะ หมุนข้อข้างล่างค่ะ ข้อข้างบน ต่อไปค่ะ บริเวณตำแหน่งนี้นะคะ กดลงไป หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตำแหน่งนี้นะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตำแหน่งต่อไปค่ะ หนึ่ง ใช้นิ้วโป้งเป็นตัวดันไม้นะคะ สอง สาม โยกตัวด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โยกตัวเข้าไปนะคะ น้ำหนักก็จะลงไปพอดี ต่อไปนะคะ ก็ให้ใช้ในส่วนของไม้ลูดตามร่องนะคะ เป็นแนวตรง หนึ่ง ใช้นิ้วนะคะ เป็นตัวกดไว้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลูดเป็นแนวตรงมาเลยนะคะ หลังจากนั้นหันไม้หมุนไม้หันไปใช้ในส่วนของไม้ที่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ กดลงไปใจกลางเท้าโยกตัวค่ะ หนึ่ง สอง อ้อมเลยนะคะ อ้อมตรงนี้เลย อ้อมเลยนะคะ กดนะคะ กด รองช้ำจะลดอาการปวดรองช้ำได้ดีนะคะ เพราะว่าจะถึงเส้นได้ดีกว่าต่อไปค่ะ ใจกลางเท้านะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หมุนนะคะ ยกตัวไป โน้มตัว โน้มตัวไปนะคะ ต่อไปค่ะ ใจกลางส้นเท้านะคะ แบบนี้นะ โน้มตัวแช่ไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เราเป็นการเน้นนะคะ เน้นในส่วนของส้นเท้านะ ขูดขูดลงนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วนะคะ ลูดขึ้นนะคะ ลูดขึ้น ลูดขึ้นนะคะ ดันเท้าต่อไปนะคะ ใช้อุ้งมือต่อไปใช้มะเหงกนะคะ ลูดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ต่อไปค่ะ ดันออกไปแบบนี้นะ ใช้เราจะใช้มะเหงกหมุนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นิ้วโป้งล็อกไว้อย่างนี้นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ หมุนเสร็จแล้วก็ดึง เอเวอร์ลาดนะคะ หมุนนะคะ หมุน ยืดขึ้นนะคะ วิธีการทุบนะคะ ในส่วนของเท้า ถ้าหากว่าเรานวดเสร็จแล้วนะคะ เราจะยืดให้สุด แล้วหันอุ้งมือแบบนี้นะคะ สะบัดข้อแบบนี้นะคะ การตบเท้านะคะ ลูดเต็มฝ่ามือ ท่าเอาใจนี้ก็เรียกท่าเอาใจนะคะ วิธีการนะคะ ก็คือลูดแบบนี้ ดึงหนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ท่าหัวใจค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้วิธีการตบ